สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสร้าง รูปภาพแบบ GIF นะฮะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะฮะเวลาเราส่งในไลน์เนี่ยภาพก็จะ เคลื่อนไหวอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะฮะเนี่ยภาพน้ำพุนะฮะ แม้ว่ายังไม่ได้เปิดดูนะฮะลองดูนะครับเนี่ยก็จะพ่นๆอยู่อย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทำกันครับ ก็เริ่มแรกเลยก็ถ่ายรูปฮะ เปิดกล้องถ่ายรูปธรรมดาเนี่ย จะแนวไหนก็ได้นะครับ ถ่ายรูปครับ สัก3 วินาที โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปที่โปรแกรม Capcut นะครับนี่ ตัวข้างล่างนี้เลยครับอยู่ตรงกลางนะฮะ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ หลังจากนั้นก็เลือกรูปครับมีอยู่3 วินาทีโอเค เพิ่มครับ โอเค คราวนี้เวลาเรากดเปิดกล้องนะมันจะใส่ๆเราก็จะตัดหัวท้ายออกนะครับเราขยายหน่อย นะฮะ แล้วก็เลื่อนมาหน่อยนึงนะฮะแล้วก็ เลือกที่ภาพเลือกที่ แถบวิดีโอนะครับ แล้วก็กดตรงแบ่งฉากนะฮะด้านล่างนะครับที่เขียนว่าแบ่งฉากนะครับ ด้านล่าง ซ้ายมือของเรา นะฮะกดแบ่งฉากปุ๊บ คราวนี้ก็ไปก่อนถึงตอนปลายหน่อยนึง ก็กดแบ่งฉากนะครับ กดไปอีกทีนึงแบ่งฉากนะครับแล้วก็ลบออกเลยฮะ เลื่อน กดเลือกส่วนท้ายนะฮะแล้วก็ลบออก เป็นรูปถังขยะนะ ตรงซ้ายมือเราเนี่ยเลื่อนมาลบมา ทางตอนแรกเราก็ลบออกเช่นเดียวกันนะฮะ ก็เลือกปุ๊บแล้วก็กดถังขยะ ลบออกนะฮะลองดูอีกทีนึง ภาพค่อนข้างนิ่งนะ พอภาพค่อนข้างนิ่งเสร็จแล้วเนี่ยสำหรับ CapCut เนี่ยถ้า มันจะมีปลายวิดีโอนะเราก็ตัดออกนะฮะ ก็เลือกแล้วก็กดลบนะครับ แล้วด้านบนนะฮะ ด้านบน ที่เขียนว่าเดี๋ยวผมชี้ให้ดู ด้านบนนะฮะที่เขียนว่า 1080p เนี่ย ก็ กดไปเลือกนะฮะแล้วก็เราก็เลือก GIF นะฮะ อันนี้มันเลือกได้ 240p นะฮะที่ยังไม่เสียตังค์แต่ถ้า 300 ถึง 640เนี่ยจะเสียตังค์เราก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ส่งออก <coughs> แป๊บเดียวเสร็จแล้ว <coughs> คราวนี้เราไปลองดูเวลาเราส่งไปที่ไลน์ นะฮะเราก็กดเลือกภาพนะครับแล้วส่งปึ๊บ โอเคเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นน้ำพุ วิ่งตลอดนะฮะเนี่ยเหมือนด้านบนนะฮะ โอเคครับไปลองทำกันดูนะครับ